สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะมาตอบคำถามเพื่อนของเราที่ฝากถาม การดูแลกวักมรกตนะคะ ว่าใช้ปุ๋ยอะไรนะคะ ปุ๋ยที่ใช้เร่งกวักมรกตให้มีหน่อเร็วโตเร็วนะคะ ที่บ้านของเรานะคะ เราใช้วิธีการ โรยด้วยดินแกบขี้ไก่ค่ะทุกคน โดยด้วยโรยด้วยดินแกบขี้ไก่หมายถึงว่าวัสดุปลูกก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆปลูกอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องเปลี่ยนดินใหม่ ไม่ต้องเปลี่ยนกระถางดินใหม่ แค่เราเอาดินแกลบขี้ไก่เนี่ยมาโรยหน้าดินค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีหน่อแตกขึ้นเยอะมากค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ โตเร็วด้วยนะคะ โตเร็วเห็นไหมคะกาบใบยังไม่แห้งเลยค่ะ ยอดใหม่นะคะ เริ่มมีใบละเห็นไหมคะ โตเร็วจริงๆค่ะทุกคน อย่างกระถางนี้นะคะ มีกะเพรา ขึ้นมาด้านข้าง นั่นก็หมายความว่า ดินดีมากนะคะ ทำให้กะเพราเนี่ยต้นใหญ่ใบโต เราเก็บไปให้น้องนกหลายรอบแล้วนะคะ ต้นก็แข็งแรงด้วยนะเนี่ยโผล่ขึ้นมาด้านข้างเข่ง ส่วน ยอดที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะทุกคน ยอดโตเร็วแล้วก็อวบ นะคะ ที่สำคัญนะคะจากประสบการณ์ที่เราใช้ดินแกบขี้ไก่ ใช้มา3 ปีเลยนะคะทุกคน เราเห็นผลก็คือต้นเขาจะโต ก้านเขาจะแข็งแรงใบแข็งมากค่ะทุกคน ใบแข็ง และหน่อเนี่ยนะคะ โตเร็วอวบด้วยค่ะทุกคน เนี่ยทุกคนดูนะ อย่างเช่นกระถางนี้นะคะ เนี่ยก็มียอดโผล่ขึ้นมา เนี่ยยอดโตเร็วค่ะ เพื่อนๆลองกดติดตามไว้นะคะ กิ๊กกี้จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าการเจริญเติบโตของกวักมรกตเนี่ยโตเร็วมากนะคะ ที่บ้านของเราเราก็ทดสอบนะคะ ทดสอบใช้แบบ ใส่ แบบไม่ใส่ อันนี้ไม่ใส่แต่ใส่ทุกอย่าง คำว่าทุกอย่างนี่คือโน่นนี่นั่นเหมือนที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เปลือกไข่ก็มีนะคะ ส่วนแบบนี้เราจะใช้แค่ กาบมะพร้าวสับนะคะ กาบมะพร้าวสับเนี่ย จากประสบการณ์กิ๊กกี้ว่าเขาแตกราก คือหมายถึงว่ารากเขาเยอะก็จริงค่ะ แต่ว่าเขาโตไม่เร็วค่ะ โตช้า ใบเขาก็จะแบบอ่อนปวกเปียกค่ะทุกคน ใบไม่แข็งแรง ก็สวยนะคะ สวยเหมือนกันแต่ว่าใบเขาจะไม่ใหญ่ ที่สังเกตนะคะ ลักษณะใบก็จะเป็นแบบใบอ่อนๆ ก้านอ่อนๆแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเราใช้ดินแกลบขี้ไก่เนี่ยใบเขาจะใหญ่ ก้านเขาจะแข็งแรงมากเลยค่ะ และที่สำคัญเขาแทงยอดเร็ว นะคะ เนี่ย ขึ้นมาใหม่อีกแล้วเนี่ยเห็นไหม อย่างกระถางนี้นะคะ เราไม่ได้ใช้ดินแกลบขี้ไก่ เราปล่อยแบบธรรมชาติเห็นไหมคะ ยอดใหม่ก็จะเป็นยอดเล็กๆ เห็นไหมคะ โตช้า โตช้านะ กระถางนี้ เดี๋ยววันหลังเราจะเอาดินแกลบมาใส่ให้เขาโตเร็วๆ ก็จะได้มีลูกเยอะๆนะคะ ส่วนกลุ่มนี้เป็นยอดทองนะคะ เรากำลังแยกขยาย กลุ่มนี้เป็นกวักดำ กลุ่มนี้เตรียมขาย แล้วก็เตรียมแยกลงกระถาง เป็นดำกลาย จะพามาดูต้นนี้นะ หลังจากที่เราใช้ดินแกลบขี้ไก่ค่ะทุกคน เห็นไหม ยอดใหญ่ ยอดโต ยอด โตเร็วมาก เนี่ย โผล่ขึ้นมาใหม่ โผล่ขึ้นมาใหม่ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย มียอดใหม่ ยอดนี้เพื่อนๆลองกดติดตามในช่องกิกกี้ไว้นะคะ กิกกี้จะอัปเดตให้ดูว่ากลุ่มนี้ กลุ่มนี้ กลุ่มนี้เนี่ย เขาโตเร็วจริงๆค่ะ ใบเขาก็จะใหญ่ ทำให้ใบแข็งแรงด้วยนะคะ เนี่ยดินแกลบเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ไปเอามาจากเล้าไก่ ที่นานะคะ ที่บ้านยายเลี้ยงไก่ค่ะ ก็เป็นไก่บ้านธรรมดาเนี่ยค่ะทุกคน เลี้ยงกินไข่อะค่ะ ไม่ใช่ไก่พันธุ์ไม่ใช่ไก่พันธุ์ เป็นไก่บ้านธรรมดาเนี่ยค่ะทุกคน เลี้ยงกินไข่ เราก็ไปขูดเอา หน้าดินนะคะทุกคน เนี่ย เอามาโรยแบบเนี้ย ไม่ต้องเปลี่ยนวัสดุปลูกนะ แค่โรยเฉยๆค่ะ เนี่ยมาดูกระถางนี้นะ แตกยอดแตก เยอะมากเลย อันนี้เราเพิ่งเสียบไปนะ โดนฝนล้มเลย วันนี้ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะว่า ดินหรือว่าปุ๋ยที่เราใช้ที่บ้านก็คือดินแกลบขี้ไก่นะคะ ทำให้กวักมรกตโตเร็วมากเลยค่ะ โตเร็วมี หน่อใหม่ โตเร็วค่ะ ทดลองดูนะคะ